กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ เรายังคงมีองค์ความรู้ที่น่าสนใจจากหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ หรือ TOPCATS รุ่นที่ ห้า มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ เพราะว่าเขาจะมีวิธีการในการต่อยอดองค์ความรู้เพื่อที่จะวางแผนยุทธศาสตร์ และการบริหารในการนำไปพัฒนาโมเดลทางธุรกิจ เพราะอยากจะเพิ่มศักยภาพให้กับองค์กรและประเทศไทย ในสัปดาห์นี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ TOPCATS รุ่นที่ ห้า รับฟังการบรรยายและร่วมทำเวิร์กช็อปจากคุณพรรษาเริงพิทยา Managing Director Agile Assets Company Limited เรื่อง How to Integrate เอ ไอ into Your Business โดยให้ผู้เรียนหลักสูตรใช้แล็ปท็อป ChatGPT Adobe Firefly ในการเรียนรู้และลงมือทำ คุณพรรษาเล่าว่า วี เจ แอล เป็นสถาบันที่ต้องการจะสอนเรื่อง เอ ไอ ให้กับคนทั่วโลกให้ครบล้านคน เพราะ เอ ไอ จะเปลี่ยนโลก และจะมีคนส่วนใหญ่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จึงรวมตัวกันเพื่อกระจายข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ ให้มากที่สุด ปัจจุบัน วี เจ แอล มีเทรนเนอร์กว่า สองร้อย คน การเรียนรู้และเวิร์กช็อปเริ่มจากการใช้แอปพลิเคชัน วี เจ แอล ดอท เอ ไอ เพื่อใส่ Passkey เพื่อใช้ในการส่งผ่านข้อมูล โดยให้เริ่มใส่ข้อมูลว่าตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ละคนอายุเท่าไหร่ หากอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปี ถือเป็นช่วงวัยรุ่น สิ่งที่จะบอกคือยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญทั่วโลก สร้างคนรวยขึ้นมากลุ่มใหญ่ เกิดการแบ่งชนชั้นวรรณะกันคนที่มีความรู้เรื่องดิจิทัล และคนที่ไม่มีความรู้เรื่องดิจิทัล คนที่มีก็รวยเพิ่มขึ้น ในไตรมาสที่สองของปีนี้ กองทุนที่ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพลงทุนไปทั้งหมดประมาณ เก้าแสนล้านบาท เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าจากปีที่แล้ว เนื่องจากโลกกำลังจะเปลี่ยน สถาบัน วี เจ แอล จึงพยายามจะลดความเหลื่อมล้ำ เพราะยุคนี้ที่ เอ ไอ มาจะสร้างความเปลี่ยนแปลงมากกว่ายุคอินเทอร์เน็ตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลายๆเท่า เพื่อไม่ให้มีคนที่ตกขบวน เราจึงต้องเปลี่ยนคนเหล่านี้ให้อย่ากลัว เอ ไอ แต่ให้รีบยอมรับและขึ้นขบวนไปกับมัน ปัจจุบันทุกวันนี้มีการใช้ ChatGPT เพื่อสั่งให้ทำสิ่งต่างๆ เมื่อเทียบกันกับการสั่งงานคน เช่น การทำเอกสารต้องสื่อสารเป็นร้อยคำและต้องแก้ไขงาน นอกจากนี้ก็ต้องมีการตอบโต้กันไปมาเป็นพันคำ แต่การใช้ เอ ไอ จะพูดไม่เกิน สองร้อย คำ ถ้าคุยกับ ChatGPT ไปเรื่อยๆ จะมีรายละเอียดเพิ่มคำขึ้นไป ดังนั้น ถ้าหากว่าเราใช้เวลากับคนเท่าไหร่ ก็ไม่ควรใช้กับ เอ ไอ มาก เพราะงานซ้ำๆสามารถใช้ของข้อมูลได้โดยไม่จำเป็นต้องมาคุยกับ เอ ไอ ใหม่ ซึ่งอาจใช้จาก วี เจ แอล เช่นคำว่า มีการปรับปรุงองค์กร อยากรู้ว่ามีประสิทธิภาพดีขึ้นไหม ช่วยออกแบบระบบในการติดตามผล หลังจากปรับปรุงองค์กรเสร็จแล้วให้หน่อย แล้วก็ Copy คำคำนั้นไปใส่ใน ChatGPT สิ่งที่จะได้คือคำอธิบายระบบตั้งแต่ให้ดู เค พี ไอ ก่อน ไปจนถึงกระบวนการต่างๆของการพัฒนา ในการทำเวิร์กช็อปสำหรับคนที่มี ChatGPT ให้ไปที่ My Setting แล้วไปที่ My จี พี ที เพื่อที่จะสร้างหุ่นยนต์หรือบอทขึ้นมา เพื่อฝึกบอทให้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ ระดับเบื้องต้น คอยตอบคำถามให้พนักงานในบริษัทได้เข้าใจถึงนโยบายและกฎระเบียบต่างๆในบริษัท เมื่อเข้าไปแล้วให้เขียนต่อกับคำว่า Create จี พี ที แล้วตั้งชื่อใส่รูปให้ เอช อาร์ เมื่อสร้างสำเร็จจะเป็นหุ่นยนต์พร้อมใช้งาน จากนั้นให้ทดสอบด้วยการคุย ซึ่งบอทจะตอบกลับมาแทน เอช อาร์ ที่เป็นคน ข้อมูลต่างๆสามารถโหลดเข้าไปใน Database แล้วให้บอทเรียนรู้ ดังนั้นจะต้องคุยกับบอทก่อน และเมื่อคุยเรื่องใหม่ก็ต้องคุยกับบอทใหม่ เพื่อจะได้ไม่ไปประมวลผลเรื่องเดิมมาใช้ การใช้ เอ ไอ ในรูปแบบองค์กรสมัยใหม่ทำให้คน สาม ระดับ คือระดับ Expert อายุงาน สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี มีทุกอย่างพร้อม ทั้งความสามารถ ประสบการณ์ และเป็นคนเซ็นอนุมัติ ระดับเลเวลหนึ่ง มีประสบการณ์ เจ็ดถึงสิบห้า ปี เป็นคนขับเคลื่อนองค์กร ต่อมาคือคนจบใหม่ หรือเลเวลสอง ประสบการณ์ ศูนย์ถึงเจ็ด ปี ต้องเรียนรู้โดยทำงาน คำถามก็คือ ChatGPT จะทดแทนใคร คำตอบคือน่าจะเป็นเลเวลสอง ฉะนั้นองค์กรสมัยใหม่ที่มี เอ ไอ เป็นส่วนประกอบหลักในบางเรื่อง ถ้าทำสำเร็จจะได้ productivity สูง และประเมินว่าประมาณ สามถึงห้า ปีนี้ คนที่มาสมัครงานใช้ เอ ไอ ไม่เป็น ก็จะถูกพิจารณาเปรียบเทียบกับคนที่ใช้ เอ ไอ ได้คล่อง เอ ไอ ไม่ได้ฉลาดกว่าคน แต่ เอ ไอ จะประมวลผลเก่ง ดังนั้นจะต้องคุยกับ เอ ไอ ในแต่ละเรื่องด้วยการใช้คำที่ถูกต้อง และให้ข้อมูลเยอะๆ ด้วยการเปิดกล่องใหม่ ทุกวันนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ แต่งเพลงในแต่ละแนวที่ต้องการได้ ใช้ เอ ไอ สร้างงานศิลปะ และภาพถ่ายในแต่ละรูปแบบ รวมไปถึงการสร้างวิดีโอ ถ้าใช้ เอ ไอ ตรงจุดก็จะได้ productivity ได้ หนึ่งร้อย เท่า ข้อแนะนำหากจะนำ เอ ไอ มาใช้ในองค์กรต้องมีคน สาม ประเภท ซึ่งอาจจะเป็นคนคนเดียวกันได้ ที่เรียกกันว่า Key Person in Organization with เอ ไอ ได้แก่ หนึ่ง Mapper คือรู้ว่า Flow ในบริษัทเป็นอย่างไร มีหน้าที่อย่างเดียวคือ Created Flow ให้ดูว่าบริษัทเราทำงานอย่างไร สอง Designer เป็นคนตัดสินใจว่ากระบวนการไหนใน Flow สำคัญจริงๆ ที่สมควรจะไป Automate โดย เอ ไอ สาม Tinkerer คือสารพัดช่าง ใช้เครื่องมือหลากหลายรูปแบบในการจัดการโซลูชันให้กระบวนการเดินหน้าได้จริง ซึ่งคนนี้จะหาได้ยากที่สุด ถ้ามีคนแบบนี้ในองค์กรต้องรักษาไว้ เพราะไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่อง ไอ ที แต่ต้องรู้และเก่งเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ จนจบกระบวนการ สำหรับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ TOPCATS จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรสวนีไทยรุ่งโรจน์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงหลายอาชีพ ร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการของไทยให้มีความแตกต่าง และเติบโตได้อย่างยั่งยืน